ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า บอกได้เลยว่าวันนี้ฟังการวิเคราะห์ฮวงจุ้ยพร้อมวิธีการชี้แนะแล้ว เพลิดเพลินแน่กับความหลากหลายของวิชา ที่ท่านอาจารย์สรรหามาทำให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จ
ซ้ายและขวาข้างละยี่สิบหกเซนนะ
ไอ้สิบเก้า
อ๋อข้างละสิบเก้าเอาไหม
รวมเป็นห้าสิบสามเลย
โอเค
สูงสองศูนย์สอง
อ่า
ก็ตายหมาจะอยู่กันกี่คน
คนเดียวค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยต้องมาบ้างอยู่แล้วเพราะว่าน้องเขาขับรถไม่เป็นคุณแม่ต้องมาหาเป็นพัก
เป็นไงแซกี้
ค่ะ ซากี คือหนูว่าหนูก็มีดวงดีขึ้นหน่อยนึงอะค่ะ
เป็นยังไง
คือปกติเป็นคนที่แบบว่าในเรื่องของจับฉลากเสี่ยงโชคเสี่ยงทายจะเป็นคนไม่มีดวงใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ก็ดีขึ้นนะคะ อย่างก็คือตอนงานวันลอยกระทงอะหนูคิดในใจว่าไหนขอลองดูพลังแซกีหน่อยสิขอดูรางวัลเนี้ยค่ะ
โอ้โห
ก็ได้ได้ gift voucher ที่พักมาอันนึงก็ถือว่า หรือว่าบางอันเนี่ยอย่างที่เจอเคสรักษาค่ะตอนแรกคิดว่าแบบ เคสเนี้ยจริงๆหนูปฏิเสธไปเลยอะก็คิดว่าไม่น่าเลยแค่ง่ายๆใช่ไหมคะสุดท้ายอะกลายเป็นดีเพราะว่าเขาว่ากลับมาแล้วมาด่าร้านให้ฟังอะบอกว่าเหมือนหมาเขาท้องแล้วให้ยานู่นนี่ไปเกิดมีปัญหาแต่หนูว่าโชคดีหนูดันไม่ให้อะค่ะ รู้สึกว่าอย่างน้อยคือเรื่องที่เหมือนจะซวยตอนแรกอะมันกลับมาดีตอนหลัง แล้วก็อย่างมันมีเหตุการณ์ประหลาดๆอย่างแบบขับขับรถอยู่รถกันไปดังไปยางแตกแบบแตกหน้าพีคลิกเนี้ยค่ะก็เลยคิดว่าต่อให้ซวยก็ยังมีแบบยังมีทางออกอะ
แล้วไอ้เจ้าเนี่ยเจ้านี่เป็นคนขับเป็นคนขับแล้วก็นี่คือคือเขาอยู่เลนขวาแล้วแล้วรถอ่ะมันก็ติดไฟแดงใช่ไหมคะอันนี้ก็จอดอยู่แล้วล่ะแล้วก็มีรถกระบะแบบรถรถทุกของนะคะพุ่งมาพุ่งพุ่งมาเพราะนั่งหลังหนูนั่งหลังอ่ะก็เห็นว่ามันอ่ะ
พุ่งมาหาเรา
มัน เอามันพุ่งมาหาเราอ่ะแล้วมันมันนึกไกลๆว่ามันเบี่ยง
แต่มัน เสียไปชนคันอื่น
ไปชนคันอื่นพูดแล้วขนลุก อ่ะนั่นครั้งแรกตอนเช้านะคะแล้วก็ไปดูจะไปดูเฟอร์นิเจอร์ที่ที่บ้านที่อาจารย์ไล่ออกไปให้อยู่อะค่ะ
อ่า อ่า
ก็บอกอยู่ไปก่อนไปหาเฟอร์นิเจอร์ใส่ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วพอขากลับมาก็ฝนก็ตกบอกอยู่นี่ก่อนละกันอยู่ให้ฝนหายอะค่ะไปไปไปดูแล้วก็บอกว่าเจ้านี่ก็ขับมาจะกลับกับพี่แฟนนะคะตรงสายห้า
อ่าอ่า
อ่ารถยางแตกแบบ มันแบนติดติดแม็กเลยอะค่ะ
อืม
ก็ก็ดูอ้าว พอพอมันแตกใช่ไหมคะอยู่กลางก็ค่อยๆเข้าริมไปอยู่หน้าโลตัสแล้วก็มีบีควิกอยู่พอดีอะ ซึ่งสามารถที่จะเอารถวนเข้าบีควิกได้เลยอย่างที่ที่ลูกบอกอะค่ะ
อ่า
คือในความโชคร้ายมันก็มีโชคดีให้เราเห็นนะ
ไม่งั้นจะยุ่งเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วรถเรา ค่ะฝนก็ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยต่อไปนี้แล้วก็เวลาวันวันที่วันที่จะไปเรียนไปไปไปเรียนพื้นฐานนะคะไปเรียนกับกับกับป๋านะคะวันนั้นก็ ลุงอ่ะเป็นพี่เขยที่ซื้อที่ให้อ่ะค่ะ
อ่า
จากได้ได้ยาของพระอาจารย์แล้วใช่ไหมคะก็ ก็ต้องทำม่านหนูก็ใส่พานใส่พานแล้วก็ไว้บ้านเก่า แล้วก็สวดสวดมนต์สวดอะไรของทุกวันนะคะแล้วก็นึกถึงท่านอาจารย์เนี่ยค่ะแล้วก็บอกกับลูกว่าแม่ว่าไอ้ที่แปลงด้านหน้าที่มันอยู่นอกรั้วค่ะ
อืม อืม อ่า
เป็นหนี้อยู่ทั้งหมดอ่ะเจ็ดล้านกว่า
คือวันที่อาจารย์ไล่หนูออกจากบ้านตอนนั้นนะหนูรีบหนี้ปลูกบ้านหลังนี้เจ็ดล้านไงตอนแรกหนูก็บอกว่าตายละ
อ่า
นี่ก็เป็นบ้านก็อยู่ไม่ได้ก็จิตตกอะค่ะ
แล้วก็
ถึงขั้นจิตตกเลย
ก็เลย
จิตตก
ค่ะก็เลยบอกกับลูกว่าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวแม่บอกขายที่ดีกว่า ขายกับป้านี่แหละก็ไปที่เคยปกติเขาจะไม่เอาเขาจะไม่ซื้อเขาจะไม่ซื้ออะไรเขาก็จะไม่ชอบไอ้นี่เพราะนี่เป็นคนพูดตรงเขาก็จะไม่ชอบพอไปบอกป้าป้าป้าก็บอกว่าเนี่ยสงสารหลานอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากให้เป็นหนี้เยอะ
เขาเกลียด
เขาก็เขาก็เลยซื้อ ซื้อโดยที่ไม่ต้องโอน แล้วก็โฉนดก็คืนมาแล้ว
โอ้
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงไหม
ก็รู้สึกว่าคู่ความคุยกันง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างคดีบางอันคิดว่าน่าจะมีปกติอะเคสอย่างเงี้ยเขาจะมีปัญหาบ่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เวลาวันสืบก็ก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไร แต่ก็ว่า
ดีดีดี
แล้วก็ตอนนี้มีปัญหาตอนที่บ้านตอนนี้ค่ะพยายามขึ้นไปบอกว่าหาบ้านดาวเหินเข็มทิศก็หมุนแบบ
อืม
ดูไม่ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลย
ไม่หยุด อ๋อถ้าถ้าถ้าหมุนไม่หยุดเนี่ยมีมี มันมีอยู่สองประเด็นประเด็นหนึ่งคือดวงมันไม่สมพงษ์กับสมตำแหน่ง อีกประเด็นหนึ่งคือห้องนั้นมีผี
โอ้ย
<laughs>
ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
ห้อง <laughs> บ้านที่บ้านที่มีเหตุเหตุแบบที่เขาไม่ไม่ได้แจ้งเราอ่ะพอเข้าไปปั๊บหมุนติ้วเลย
โอ้ย
ค่ะ
จะเออจะ
งั้นเลยค่ะ วันนั้นใช้มือถือสามสี่เครื่องก็ติ้วทุกอันเลย
เออนะแล้วจะจะรู้เลยว่ามันมี อยู่ไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
พลังวิปริต
อ๋อ ก็ก็เลยก็เลยเอากลับกลับมาแล้วก็บอกเขาว่าเคยเคยมาถามที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ปกติเจอน้องผู้ชาย
นั่นก็ไป ค่ะไปอยู่ฝั่งฝั่งนู้นนะคะก็ไม่ได้คือมองลงมาแล้วเห็นวัดพอดีบอกแม่ไม่ชอบเลย
อืม อืม
แล้วก็ติดต่ออีกไม่ได้ดูห้องนี้ด้วยนะคะดูชั้นล่าง
อืม
หนูก็เลยขออนุญาตครูว่าขอเอาห้องที่มันดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
นะ
ก็เลยถามเขาบอกมีห้องนี้พอดี
นะ
จริงๆแม่มานอนห้องนี้ก็ได้มามานอนมานอนนอน ได้หมดทุกคนเลยอ่ะ พูดถึงถ้ามีมีมีโอกาสอ่ะเออได้หมดเลยอ่ะ แม้แม้กระทั่งพ่อก็ได้ เอาถังโลหะแดงแล้วใส่ ใส่ก้อนหินดีกว่า
ครับ
อืม
จำนวน
เขาเป็นคนสี่ แค่แบบเป็นน่ะก้อนหินแบบ
เป็นสีขาว
ก้อนหินกลมมนก้อนก้อนหิน
พรมขาวที่ไว้ปลูกต้นไม้ครับ
ก้อนหินน้ำอ่ะ เออเก้าก้อน
เก้าก้อน
แล้วไปตั้งข้างในก็ได้ข้างนอกก็ได้
ในห้องหรือนอก
<coughs> ฝั่งมังกร หันออก <coughs> เดี๋ยวทบทวนอีกทีตัวนี้สำคัญมาก เออ เอ้ยบอกความลับนี่ไม่ได้เลยเว้ย <coughs> สำลักเลย กิเลนกินทอง
ครับ
เอส อี สอง แปดมงคล
ครับ
หมา
ครับ
มังกร
สองตำแหน่ง
อืม
ครับ
ผู้ลูก
ครับ
เอ็น อี
ครับ
เอางี้ เอาให้ละเอียดขึ้น ถังที่จะวางไว้ข้างหน้า
ครับ
ข้างนอกถังโลหะ ไม่ทาสี
ครับ
สีที่จะทาทาข้างใน
ทำข้างในเป็นสี
ทาข้างในสีแดง ทาเป็นสีแดงเสร็จถึงค่อยวันที่วันที่จะวันที่ทำเอาหินเก้าก้อนวางในถัง
ครับ
อ่ะ แค่นั้น เฮ้ยแต่ตัวนี้ เงิน เงินเข้าเร็วนะ
แต่
เฉพาะบ้านนะคะ
แต่เออใช่ว่าจะได้ทุกบ้านแล้วแต่ดวงชะตา
อ่า
ไม่บ้านด้วยคนด้วยต้องเอาเอาคนกับบ้านมาผนวกกัน
มามาชิงกัน
อ๋อ
ใช่ใช่ หมายถึงถ้าบ้านอื่นนะถ้าเอ้ยมาเห็นบ้านนี้ทำแล้วอยากจะทำบ้างคือต้องดูดวงก่อน
อืม
ทิศทางก่อน
อืม
ที่นี่ห้ามใช้หมา เป็นตำแหน่ง กิจกรรมต่างๆยกเว้นตั้งเคล็ด เมื่อกี้สั่งตั้งเคล็ดไปแล้วสองตำแหน่งมังกรหมา ทีนี้นอน เอ่อ เขาเป็นคนสี่ บ้านนี้เป็นในบ้านชิงทรัพย์
ใช่ครับ
ยิ่งสูง มิงถังยิ่งกว้าง
ยิ่งกว้างใหญ่
อืม
เขาน้ำมีแต่ภูเขาไกล
ใช่ครับ
น้ำใกล้ เงินมาก่อนแต่ว่าถ้า ไม่ควบคุมบ้านนี้เป็นบ้านมรดก
ดาวสามสี่อยู่ไทกี
ไปแล้วสองห้าตับ กับสมอง แต่แก้ละ แก้ที่ ให้วางผู้ลูกที่ เอ็น อี ประตูน้ำไฟ เพิ่มผมเขียว
เรา
หน้าประตูด้านนอก ถ้าวางตัวนี้แล้วเจริญบ้านเจริญคน ถ้ายังไม่มี ถ้าถ้าตามเป้าหมายว่าจะอยู่คนเดียวก่อน ให้ตั้งให้ครบองค์ประกอบห้า โต๊ะทำงาน เอาซะหน่อย ที่
อืม
เล็กๆที่มันพอ
อาจารย์ให้นอนตรงไหนคะ
เออเขามีแซกี เขามีเป็นหนึ่งหกแปดเก้าแล้ว
สองห้าแปด
มันไม่มี นี่บ้านหนู
บ้านอยู่ลืมไป
เออบ้านหนูไม่มีสองห้าแปด นอน
อืม
นอนหนึ่งเลย
ไม่บ้านหนูนี่
ที่บ้าน
จริงๆแล้วในยุคเก้านี่ทำไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้ไม่มีคู่นี้เออถ้าไม่มีคู่นี้
เรา เราเสียหมด
ไม่ได้เลยมันเป็นบ้านยาจก
เพราะอืม
ต้องสู้ ไม่สู้ไม่รวยอยู่เฉยๆนิ่งๆ
นี่คิดถึงจนๆเลยเนี่ย
นะ เออก็ใช่ไง
เออใช่
มือไม่สากไม่เกิดงาน
เอ้ย
มันก็เป็นยึดแนว เอ็น หนึ่ง ไป
อืม บ้านนี้ประตูประตูหวยใช้ <laughs> เป็นประตูหวยใช้ แต่นี่พอเป็นประตูหวยใช้จะเอาให้ครบองค์ประกอบมันไม่เจี๊ยใช้ คือพอมาอยู่ปั๊บมันจะมีโชคเรื่อยๆนะ เอาไหม ชอบแล้วนะ
เอาสิเอา
อ่ะ จะมีโชคเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ตั้งไอ้ เอ่อ หวยใช้ให้เขาแบบ
สามรอบร้อย
ผีซิ่ว
ทำสองตำแหน่ง
อาถรรพ์สามเลยก็แล้วกัน
อืม เนี่ยตรงไหนก็ได้ตั้ง
ประจันไปเลย
ผีซิ่วตั้งมงตรงมาเลย
แสดงผีซิ่วแล้วอาจารย์จะ ใส่อะไร
จริงๆมันได้สองอย่างมันมีน้ำอยู่ข้างหน้าด้วยตั้งผีซิ่วกับมังกรได้เลยถ้าตั้งแล้วแบบเนี่ย
ต้องคู่กันเลย
เออ
ไอ้งั้นผีซิ่วมังกรกิเลน
ใช้ตำแหน่งนี้เลยเพราะว่ามันตรงประจันอย่างเงี้ย
ตามที่อาจารย์ใช้
ตัวประจันนะครับ
แต่ว่าต้องดูก่อนว่าเตียงอ่ะ
จะอยู่ที่ไหน
ก็ก็อาจารย์จะให้อยู่นี่เตียงเดี่ยว
เออ
ก็ไปอยู่ซีกนี้ เพราะมันเป็นแนว N
ถ้างั้นอยู่คนเดียว อืมไม่ได้เว้ยเดี๋ยวขึ้นขึ้นไม่ได้ ทางนู้นแหละ
หรือ
มันอยู่อยู่หลังประตูได้
ปีซิ่ว
เออ
ใช้
หวยใช้นี่อยู่หลังประตูได้ยิ่งยิ่ง ยิ่งเทาเท่าไหร่ ยิ่ง work เท่านั้น
จะตั้งตรงค่ะ
ฮวงจุ้ยที่อาจารย์ประสบความสำเร็จที่สุดเลย รู้ไหม
บ่อน
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเทา เพราะว่าโตโตมากับบ่อน <laughs> บ่อนเนี่ยทำแล้วรุ่งเร็วที่สุด
อืม มันเสี่ยงเยอะนะครับถ้าถ้าถ้าถูกทางแล้วมันมัน
ไม่ละคือเขาทำเต็มที่กับเราด้วยเขาเขาฟังเราแล้วก็เขาอนุญาตให้เราดีไซน์หมดเลย ขออย่างเดียวว่าภายในสามปี break even แล้วเขาจะสร้างสาขาใหม่สาขาใหม่ ชื่อมันก็เลยแบบพอทุกที่เนี่ยเวลาเขาเปิดเขาเปิดใหญ่ไง อ่ะแล้วพอเบรกปั๊บเขาไปขึ้นสาขาใหม่คนก็จะรู้ว่าโอ้อาจารย์คนนี้ทำ แล้วมันก็จะแห่กันมารอคิว เวลาทำนี่เขาไม่อั้นงบประมาณไงเวลาก่อสร้างโอ้สบาย ดีไซน์อะไรไปฝังอะไรไปก็หาได้นั่นน่ะ
แม่
จะมาแย่ก็มาแย่ที่เจอลูกศิษย์นี่แหละ
มีต่อรอง
มีต่อรองมีเขียงมีประหยัดมีชอบมีเอาไม่เอา ลูกศิษย์
ตั้งนี้ได้
อาจารย์คะถ้าอาจารย์จะเอาโต๊ะทำงานได้แค่ตรงนี้ละแล้ว
ตามแผน
อืม
ก็อาจจะใช้เก้าอี้ตัวเดียวหรือเก้าอี้อีกตัวหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมุมนี้จะเป็นมุมสำหรับนั่งพื้นที่จะพอ อันนี้ก็เป็นโต๊ะอาหารนี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน
เดี๋ยวเรามีตั้งจริงแต่ไม่ไม่
ไม่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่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 ได้
ไม่ใช้ตัวเดียวกัน
ถ้ามันไม่จำเป็นเนาะ
ก็ไม่ต้องเออ
ใช้ตัวเดียวกันดีกว่า
ใช้ตัวเดียวกันก็ได้
อืม
ค่ะ
ทีนี้อยู่ที่เตียงเท่านั้นแหละ
หมอ
คนสี่เนี่ย
คุณแพรหลายหกเรื่อง
มันก็ ได้ตรงนี้ตำแหน่งเดียว
ครับหนึ่งสี่
ใช่
ต้องอาศัยโหลสูอย่างเดียวเพราะดาวใช้ไม่ได้
อืม
เห็นไหม
อ๋อ
เอาเห็นผลทุกอย่างภายในไม่เกินหกสิบวันโอเค
ใช่
ได้
บอกเขาแล้วว่า
นะนับตามดูเลยเนี่ยใช้วิชาเนี้ย อาศัย
หมอจัดอาหารให้ทีมงาน
การตั้งถังนะ
ครับ
อาศัยพรหมพรหมนี่ไม่ใช่เป็นวิชาปกติ
แล้วก็พัก
ออกไปออกออกไปตั้งรับตั้งแต่
แล้วก็ติดตาม
หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลย
ดึงเข้ามา
เออ
อาจารย์ก็บอกว่าเพราะตอนนั้น
แล้วทำประตู น้ำไฟ
ที่โอ๋ไม่มาหมอกินไม่ได้
อ่ะโอเคจบ
ครับ
ต่อแล้ว เยอะแล้วลองมาอยู่ดูก่อนลองมาอยู่ดูก่อน
แต่ว่าที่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 ทำให้นี่ เขาเป็นคนสี่
เอ้ยพี่ไม่ได้ใส่การน้ำร้อน
ครับผมไม่เป็นไร โอ้ยนี่ ถ้าถ้าไม่ได้เรียนนี่นะเขาจะไม่รู้เลยนะ สี่แปดสี่เก้า